ดีค่ะท่านผู้ชม ลง YouTube มา
ปลาหมึกค่ะ
ใช่ค่ะ กินข้าวค่ะปลาหมึกยั่วๆค่ะ
ไข่ตุ๋นค่ะ
ไข่ตุ๋นนะคะยั่วๆซุปมะเขือค่ะภาษาไทยคนลาวนะคะ
อาซุปมะเขือค่ะ
ซุปมะเขือนะคะ ยั่วๆค่ะ
ซุปมะเขือ
ยังไม่ได้กินน้ำเย็นเลยนะเนี่ย กินน้ำธรรมดา มันไม่นัวไม่ใช่มันจืด ปลาหมึกไม่เค็ม ปลาหมึกไม่
พี่ไม่กินอยู่แล้วปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกไม่เค็ม
เป็นคนไม่ชอบปลาหมึก
เฮ้ยบางคนกินไม่ถูกกับเลือดก็มี
แม่น
แล้วแต่คนคนกินแล้วเป็นผื่นเต็ม
เป็นโรค
ร้านอ่ะกินขึ้นกินแล้วเป็นเม็ดเต็มตัวเลยเป็นอาหารทะเลแพง
เป็นแพ้
คันเกา
กินนั้นมันซุปมะเขือก็ยังงั้นจะบูดแล้ว
อืม ค่ะเดี๋ยว นี่ซื้อมาฮะ อร่อย
เดี๋ยวเพื่อนครับ
อืมอร่อย
ข้าวอร่อยนะก็ได้สบาย
อืมอืมอร่อย
เมื่อวานวิวไปซื้อยาแถวบ้านที่อยู่อะ
ยาเลยพี่เนี่ยยากว่า
ยาผงยาฆ่าเชื้ออะไรอะ
อืม
เชื้อลำคอ
หายยาก
สามสิบ สามสิบห้าบาท
ไข้น่ะมันหายแป๊บเดียววันเดียวอืม
ขับไปเลย เมื่อหลิว
ที่มัน
หลิวเป็นโควิดสองรอบนะปอดไม่ค่อยจะดี
อืมอืมก่อนไม่ดี ก่อนไม่ดีเดินมันจะเหนื่อย นะครับ
เหนื่อย
ปอดทำงานหนัก มันจะเหนื่อย
มัน แม่นเป็นเพราะ